กู้กองทุนน่ะมันต้องมีคนค้ำประกันน่ะพี่ช่วยค้ำให้ฉันหน่อยสิ
คุณยังไม่เข็ดกับน้องสาวคนนี้อีกเหรอคะนัท คุณจำไม่ได้เหรอคะ
ฟางยืมเงินผมไปล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่งเลยเหรอคะมีคนเอาบัตรประชาชนคุณไปทำเรื่องจำนองบ้านกับธนาคารนะคะถ้าเกิดว่าเราไม่จ่าย เขาจะยึดบ้านค่ะ
พี่นัท กองทุนบริษัทอ่ะเขาให้ฉันกู้ได้แล้วนะพี่ฉันว่าฉันจะไปกู้มาซ่อมบ้านให้พี่อ่ะหลังคามันรั่ว
ดี มาอยู่บ้านพี่เนี่ยก็ต้องช่วยกันดูแลนะ อย่าทำให้บ้านหลังที่พ่อกับแม่ยกให้พี่เป็นเหมือนบ้านหลังที่ยกให้ฟาง คิดได้ไงอะเอาบ้านหลังที่พ่อกับแม่ยกให้เอาไปขาย
ฉันผิดไปแล้วว่าตอนนี้ฉันก็สำนึกผิดแล้วพี่อย่าด่าฉันอีกเลยนะ นี่ฉันก็ดูแลบ้านให้พี่อยู่ฉันจะซ่อมบ้านให้พี่ด้วยพี่เห็นไหมล่ะ
อืม ดี บ้านหลังนั้นเนี่ย พี่กับดีมกะว่าจะย้ายไปอยู่ตอนแก่ ยังไงก็อย่าทำให้มันพังล่ะ
พี่ไม่ต้องห่วงเลยฉันสัญญาว่าฉันจะดูแลให้อย่างดีเลย พี่นัท คือกู้กองทุนน่ะมันต้องมีคนค้ำประกันน่ะพี่ช่วยค้ำให้ฉันหน่อยสิ พี่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะพี่แค่ส่งรูปบัตรประชาชนให้ฉันก็พอเดี๋ยวฉันไปเดินเรื่องเอง
อืม เดี๋ยวพี่ส่งไลน์ให้นะ
ฉันได้แล้ว ขอบคุณมากเลยนะพี่ถ้างั้นฉันไปก่อนนะ
เขามาทำอะไรคะ
เออ พอดีบริษัทที่ฟางเขาเพิ่งไปทำอ่ะเขามีกองทุนกู้ยืมเงิน
แล้ว มันเกี่ยวอะไรกับคุณนะคะ
ฟางเขาจะกู้เงินเพื่อที่จะมาซ่อมบ้านให้เราอ่ะก็เลยมาขอสำเนาบัตรประชาชนผมเพื่อไปเดินเรื่อง
ตายแล้ว แล้วนี่คุณก็ให้เขาไปเหรอคะ คุณไม่กลัวว่าเขาจะเอาบัตรประชาชนคุณไปทำอย่างอื่นเหรอ คุณยังไม่เข็ดกับน้องสาวคนนี้อีกเหรอคะนัท คุณจำไม่ได้เหรอคะ จะไปไหน เอาเงิน300,000ที่ยืมไปมาคืนก่อนสิ
นี่ ฟางกำลังจะหนีหนี้ของพี่เหรอ
เอ๊ะ นี่ ฉันไม่ได้จะหนีพี่นะ ที่ฉันขนกระเป๋าออกมาเนี่ย เพราะว่าฉันขายบ้านเอาเงินไปใช้หนี้แล้วต่างหากอ่ะ
อะไรนะ
พี่นัทเจอพี่ก็ดีแล้วอ่ะคือระหว่างที่ฉันหาเงินมาใช้หนี้ให้พี่อ่ะ ฉันขอไปอยู่บ้านที่พ่อแม่เขาให้พี่ก่อนได้ไหมอ่ะ คือ ไหนๆพี่ก็ไม่ได้อยู่บ้านหลังนั้นแล้วอ่ะคิดซะว่าฉันไปเฝ้าบ้านให้พี่ก็ได้อ่ะ พี่นะ ตอนนี้ฉันไม่มีที่ไปแล้วจริงๆอ่ะ
แต่ พี่ไม่มีเงินให้แล้วนะ
ไม่เป็นไรเลย ฉันไม่ต้องการเงินจากพี่แล้วอ่ะ ฉันแค่ต้องการที่ซุกหัวนอนก็พออ่ะ
สุดท้าย เงิน300,000นั่นก็ไม่ได้คืน แถมยังต้องให้เขามาอยู่บ้านฟรีๆอีก
คราวนี้ฟางคงไม่กล้าแล้วแหละ
นัด คุณใจดีแบบนี้ ระวังนะคะ สักวันสมบัติที่พ่อกับแม่คุณทิ้งไว้ให้จะไม่เหลืออะไรเลย
โอ้ดี
ไม่ต้องมาอ้อนเลยนะคะ ครั้งนี้ฉันขอให้เป็นครั้งสุดท้ายนะคะที่คุณจะช่วยน้องสาวคนนี้ ถ้าเกิดว่าตกลง ฉันจะยอมเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ก็ได้
ขอบคุณมากนะ
เสร็จหรือยังคะเนี่ยเดี๋ยวก็ไปทำงานสายหรอก
เสร็จแล้วแต่พอดีผมปวดท้องมากเลยกลัวว่าจะไปปวดกลางทางอะ แล้วคุณไปไหนมาเนี่ย
นี่ไงคะมีเอกสารถึงคุณอะฉันก็เลยออกไปเอา
ฟางฟาง ฟางแกอยู่บ้านไหมฟาง
นี่คุณเป็นใครคะเข้ามาในบ้านฉันได้ยังไงอะ
ขอโทษนะครับคือผมเป็นเพื่อนฟางครับ พี่นัทพี่จำผมได้ไหมพี่
อ๋อนี่กันใช่ไหม
ใช่ครับพี่ ฟางอยู่ที่นี่ไหมครับผมต้องการจะพบฟางเดี๋ยวนี้เลย
มีเรื่องอะไรกันนะคะ
ฟางยืมเงินผมไปล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่งเลยเหรอคะ เดี๋ยวนะคะ นี่มันอะไรกันเนี่ย
อะไรดีม
มีคนเอาบัตรประชาชนคุณไปทำเรื่องจำนองบ้านกับธนาคารนะคะ แล้วก็ไม่ได้ผ่อนจ่ายหลายเดือนแล้ว เขาบอกว่า ถ้าเกิดว่าเราไม่จ่าย เขาจะยึดบ้านค่ะ
บ้านหลังไหนดีมผมไม่ได้เอาบ้านไปจำนองเลยนะ
ไม่ใช่บ้านหลังนี้ค่ะ แต่เป็นบ้านที่พ่อกับแม่คุณทิ้งเอาไว้ให้
ฟาง
ฟาง
ต้องเป็นฟางแน่ๆเลยครับ ฟางมาขอยืมเงินผมบอกว่าจะเอาเงินไปโปะบ้านที่จำนองไว้ ตกลงแล้ว บ้านหลังนั้นเป็นของพี่นัทเหรอครับเนี่ย
คือ พ่อกับแม่นะ ยกบ้านให้ผมกับฟางคนละหลัง บ้านหลังที่ยกให้ฟางเนี่ย เขาไปขายนานแล้ว บ้านหลังที่ฟางอยู่ตอนนี้เนี่ย คือ บ้านของผมเองครับ
เดี๋ยวนะคะ ฟางได้เงินจากคุณกันไปล้านหนึ่ง แล้วก็ได้จากการจำนองบ้านอีก3 ล้าน แต่สุดท้ายก็ปล่อยหลุดไม่ใช้หนี้ใครทั้งนั้น เงินตั้ง4 ล้านอะนัทฟางเอาไปทำอะไรอะคะ
แต่ที่แน่ๆ ผมคงไม่ได้คืนแล้วแน่ๆครับ ขณะพี่นัทเป็นพี่ชายแท้ๆของฟางยังโดนฟางหลอกเลย
ใจเย็นก่อนนะครับ ยังไงผมจะหาเงินมาคืนคุณเอง
จะเอาที่ไหนล่ะคะคุณ
ผม จะขายรถ2 คันนะดีม มันก็พอที่จะ คืนเงินให้กันเขาอะ
แต่รถอีกคันก็รถฉันนะคะ ฉันอุตส่าห์กัดฟันผ่อนมา
ดีม ผมขอโทษนะ เอาไว้ ผมจะหาเงินแล้วก็ ซื้อรถคันใหม่ให้กับคุณนะ แต่ตอนนี้ เราต้องใช้หนี้กันก่อนนะ
ก็ต้องเป็นแบบนั้นล่ะค่ะ
ขอบคุณนะครับพี่
แล้วบ้านที่พ่อกับแม่ทิ้งไว้ที่ฟางเอาไปจำนองล่ะคะ
ผมว่า ถ้าพี่จะเก็บบ้านหลังนั้นไว้ พี่ก็ต้องรับภาระผ่อนกับธนาคารต่อ พี่คิดว่าพี่ไหวไหมครับ
ดีม คุณจะว่าอะไรผมไหม ถ้าเกิด ผมจะขายบ้านหลังนี้
อะไรนะคะนัท
บ้านหลังนี้ใหม่กว่าดีม มันพอจะขายได้ราคา ก็ว่าได้ขึ้นมา ก็ไปปลดธนาคาร แล้วเราก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ บ้านหลังที่พ่อกับแม่ ให้ผมมา คุณให้โอกาสผมได้ไหม
ก็ได้ค่ะ แต่ว่า คุณต้องรับปากกับฉันนะคะ ว่าคุณจะตัดขาดกับน้องสาวของคุณอย่างเด็ดขาดเลยอะ
ผมเห็นด้วยกับภรรยาพี่นะครับ ฟางเขาทำตัวแบบนี้ เขาไม่น่าสงสารหรอกครับ ผมมาแสดงความยินดีกับพี่นะครับที่พี่เคลียร์หนี้สินได้หมดแล้ว
ขอบใจมากนะ กว่าจะถึงวันนี้เนี่ย ให้เราหืดขึ้นคอเลยเหมือนกัน
นัดคะ เพื่อนดิมที่เป็นตำรวจส่งข้อความมาบอกว่าเจอตัวฟางแล้วค่ะแล้วก็รู้แล้วว่าตอนนี้ฟางอยู่ที่ไหน
เราไปกันเลยไม่ดีม
ค่ะ
ผมไปด้วยนะครับ
ไปงั้นรีบไป ฟาง ทำไมถึงทำแบบนี้ฟาง
ฉันขอโทษอะพี่ ฉันไม่รู้ว่าฉันจะแก้ปัญหายังไงจริงๆอะ
มีปัญหาอะไรนักหนาเหรอ
คือ ฉัน ติดหนี้พนันอะ ฉันก็เลยไปยืมเงินจากกันมา พอฉันได้เงิน ฉันก็เอาไปเล่นพนันต่อ หวังว่าจะได้แก้มืออะ แต่ มันก็หมดอะ ฉันก็เลย ต้องหลอกเอาบัตรประชาชนพี่ไปจำนองบ้านอะ
ก็เลยแก้ปัญหาด้วยการหนีหนี้แบบนี้สินะ
ฉันไม่มีทางเลือกจริงอะมันขู่ว่ามันจะฆ่าฉันอะฉันไม่รู้ว่าฉันจะทำยังไงเลยอะ พี่นัท พี่ช่วยฉันอีกครั้งได้ไหมอะฉันสัญญานะว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายอะนะ
นี่แปลว่าที่เธอบอกว่าเธอได้งานเธอก็โกหกใช่ไหม งานการไม่ทำไม่พอ ยังคิดจะรวยทางลัดเล่นการพนันอีก
นะพี่นัท
พี่ช่วยฟางมาหลายครั้งแล้วนะ เป็นเพราะฟางเลย พี่ต้องขายบ้านขายรถ แล้วนี่จะมาขอให้พี่ช่วยอีกเหรอ พี่ไม่มีเงินพอที่ช่วยฟางได้อีกแล้ว
แต่ว่าฉันเป็นน้องสาวพี่นะ พี่จะไม่มีน้ำใจช่วยฉันเลยเหรอ
ถ้าการมีน้ำใจจะหมายถึงการที่จะต้องยอมให้เธอปอกลอกไปตลอดเนี่ย แบบนี้ไม่ต้องมีก็ได้ไหม
เงียบไปเลยนางผู้หญิงสารเลว
พอเถอะฟาง ฟางไม่มีสิทธิ์ว่าดีมอีกนะ ที่ผ่านมาเนี่ย คนที่ยืนหยัดเคียงข้างพี่ก็คือดีม ในขณะที่เธอ มีแต่ทำให้พี่ล่มจม พี่เหนื่อยแล้วฟาง นี่ระหว่างเราเนี่ย พี่ยกให้เลย พี่จะไม่ทวงคืนอีก แต่ความเป็นพี่เป็นน้องกันเราจบกันแค่นี้เถอะ
อะไรอ่ะพี่นัทนี่ถึงขั้นต้องตัดพี่ตัดน้องเลยเหรอ
ฉันก็ขอตัดขาดความเป็นเพื่อนกับเธอเหมือนกัน เพื่อนแบบเธอเนี่ยคบไปก็มีแต่จะทำให้เดือดร้อน
เราไปกันเถอะค่ะ
พี่นัท พี่นัท